เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ออนสิมาต้มส้มปลาค่อเด้อจ้า อยากมืดแหน่เด้อจ้า อันนี้เครื่องใส่ มีมะเขือส้ม มะขามสุก แล้วก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้า แล้วก็รากผักหอมป้อมเด้อจ้า ใส่ลงไป อยากมืดแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวรอถ่าตัวมันฟดเด้อจ้าพี่น้อง จ้า ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วเนาะ ฟดแล้วก็สิเอาปลาลงเด้อจ้า นี่ปลาค่อ ปิดฝาไว้ค่ะ ตอนนี้ก็หม้อเดือดแฮงแล้วจ้า ออนลืมใส่บักเผ็ด อันนี้ใส่บ่ มันค่ะ ใส่ลงไปก่อน ปรุงก่อน ใส่รสดีจ้า ขอโทษขออภัยเลย ยกมือพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะจ้า ใส่แป้งนัวนั่นเอง ใส่เกลือ เกลือนิดนึง เกลือ แล้วก็น้ำปลา จ้า แป๊บนึงนะจ้า ตอนนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้า ออนสิใส่อันนั้น มีผักกะแยงแล้วก็ต้นหอม ผักชีหอมนั่นแหละจ้า ใส่ลงไปจ้า แล้วจ้า คั่วบักเผ็ด เผ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วบักเผ็ด